ร้านข้าวหมูแดงสไตล์ฮ่องกงหมูแดงฉ่ำๆน้ำหมูแดงหอม จนอยากลงไปว่ายท่าฟรีสไตล์กันเล่นๆ แล้วเมนูที่มาแล้วต้องสั่งจนเรากลับมาซ้ำชื่อเหมือนหลุดออกมาจากหนังจีนเมนูว่าข้าวปลิดวิญญาณหมูแดงของร้านเนี้ยเขามีความไม่เหมือนใครแค่เห็นตอนที่เขาทำอ่ะก็กลืนน้ำลายไปแล้วแปดแก้วร้านนี้ชื่อว่า
อืม ชื่อ หมู ร้าน
The Chopstick อาหารส่วนใหญ่ก็เหมือนยกกงมกมาไว้แถวราชเทวีเลยร้านเนี้ยจะซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมเอเชียชั้นหนึ่งลง
ร้าน
บี ที เอส ราชเทวีเดินเข้ามาในซอยอีกนิดเดียวก็จะถึงร้านเลยร้านมีสไตล์
ร้าน
feel ภัตตาคารอาหารจีนแต่โดนแต่งตัวเป็น อาร์ แอนด์ บี มีอาหารเยอะมาก คือจะทานไปจานเดียวหรือจะพาอากงอาม่ามาทานด้วยก็ได้
มาก
แต่ที่เราติดใจจนต้องมาซ้ำรอบที่
ได้
สี่ รอบที่ ห้า ก็คือเมนูข้าวปลิดวิญญาณ คือกินมาตลอดนะ แต่เพิ่งรู้ว่าอันเนี้ยเขาเป็นเมนูไวรัลใน TikTok ด้วย แต่อย่างเราจะให้สั่งเป็นปิดวิญญาณพื้นๆเบเบธรรมดาธรรมดาก็กระไรอยู่สูตรเราต้องเพิ่มไข่ไปอีก
ด้วย อยู่
สอง ฟอง แล้วก็หมูแดงอีกหนึ่งกลุ่มก็จะได้หน้าตาออกมาเวอร์ๆแบบนี้เลยค่ะหมูแดงมันจะมีความหอมความมันความหวานฉ่ำอยู่ข้างในกินคู่กับไข่ดาวที่เหยาะซอสลงไปอ่ะฟินทุกคนดูความหนาของชิ้นหมูแดงเอาทุกชิ้นในจานมาซ้อนกันก็คือสามารถสร้างตึกที่สูงที่สุดในไทย
ค่ะ ยิ่ง และ เอา
feel ตึกใบหยกได้เลยเพราะว่ามันหนาแล้วก็ฉ่ำมากอะอร่อยคือหมูแดงเขาก็มีขายเป็นแยกด้วยไม่ได้มีแบบโปะข้าวอย่างเดียวก็เลยเอามากินคู่กับเส้นบะหมี่ไข่ฮ่องกงบะหมี่อร่อยมากจริงๆอะเส้นจะเป็นแบบยาวๆเลยแล้วก็เหนียวนุ่มเพิ่งเคยกินลองสั่งมาลองกินดูจะเป็นข้าวหน้าหมูทอด
เพราะ ประเด็น เรา อันนี้
pork chop ซอสมาให้ราดด้วยจะเป็นซอสเหมือนซอสแกงกะหรี่อันนี้ก็อร่อยเขาทอดหมูทอดมาดีมากคู่กับไข่ดาวเยิ้มๆแล้วก็เหยาะซอสมันเข้ากันที่บอกว่าร้านเนี้ยเขาเป็น
มี อัน กิน อย่าง
feel ภัตตาคารอาหารจีนเพราะฉะนั้นก็จะมีพวกเป็ดย่างของทอดต่างๆ
เพราะฉะนั้น
แล้วก็ติ่มซำสไตล์ฮ่องกงผักบะหมี่ซุปก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวหมี่ผัดสไตล์จีนๆนะมีอีกเยอะแยะเลยที่ยังไม่เคยกินร้านนี้นะคะ
ผัด ใคร
เราอยากให้พุ่งตัวมาลองเพราะว่ามันอร่อยจริงๆมาง่ายอยู่ตรงราชเทวีตรงข้ามกับโคโค่วอล์เข้ามาในซอยเลยเดี๋ยวก็เจอร้านอยู่ซ้ายมือในตัวโรงแรมเอเชียขับรถมาก็เอาไปจอดฝั่งตรงข้ามจอดฟรีสองชั่วโมงถ้าเอามาสแตมป์ร้านนี้อร่อยกดไลค์กด
แล้ว เดิน อยู่ ใคร
save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วตามไปกินกัน